วันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการดัดโช้ค-แผงคอสองตัวนะครับ ตัวแรก เป็นของ Yamaha นะครับ ว าย ทู จี พี Yamaha Nmax ครับอันนี้ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เป็นของ Yamaha เหมือนกันครับ Yamaha grand filano hybrid ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า ทั้งสองตัว มีขั้นตอนการทำยังไง อีกตัวหนึ่งมี น็อตล็อกแกนโช้คมาตัว มาฝั่งละตัวครับ ตัวของ Nmax เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผม เอาตัว แกน filano hybrid ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อต ล็อกแกนโช้คหน่อย เร่งหน่อย เริ่มต้นจาก เอาไม้รองก่อนครับไม้รองที่ตำแหน่งที่จะกด แล้วเราจะดัดหยาบก่อนครับ ดัดหยาบก็คือดัดแนวแกนโช้ค-แผงคอกระระนาบนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบ ฉากของโช้คฉากของแผงคอครับสี่อย่าง ที่เราจะดัดกัน เนี่ยครับวัดแนวแกนโช้ค-แผงคอวัดแบบนี้ครับ ดัดไปวัดไปครับ ผ่านขั้นตอนดัดหยาบไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันเป็นไงบ้างเช็คดูก่อน ไม่แน่ใจเช็คอีกครั้งครับ ระนาบยังไม่ได้ครับใกล้เคียงอยู่ เดี๋ยวเช็คแกนแผงคอด้วย แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ ฉากของโช้ค เอาแนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบกับ จริงๆแนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบฉากของโช้คกับสามอย่างนี้มันดัดพร้อมกันเลยนะ ไม่ใช่พร้อมกันเฉพาะแนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบนะ ต้องดัดไปถึงฉากของโช้คด้วย ดัดไปต้องเร่งน็อตไปหน่อยครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบเนี่ยมัน มันใช้ center ร่วมกันอะ ต้องดัดได้เพราะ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 งานทั้งสองอย่างเลย อันใดหนึ่งได้อะไรหนึ่งใช้ไม่ได้เนี่ยคือใช้ไม่ได้หมดสองอันนะครับ ฉากมันได้แล้วเนาะแนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบเสร็จแล้วครับฉากมันต้องดัดได้แล้วได้มันได้มาอยู่แล้ว ก็เลยฉากของแผงคออย่างเดียวครับ ดัดไปวัดไปครับ แต่เราก็เช็คเช็คแล้วก็ดัด เอาตามเครื่องมือบอกเลยครับ เครื่องมือว่าไงว่างั้นเลย ขาดก็เพิ่มแรงกดนิดนึง ดัดไปวัดไปเช็คไปครับ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวรีเช็คส่วนที่เหลือกัน เรียบร้อยครับผมหนึ่งตัว จบไปครับ อันนี้เป็น Yamaha Nmax มั่งนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะยากสักนิดนึง แต่ปกติมันยากอยู่แล้วล่ะแต่พอดีคันนี้ ใส่น็อตล็อกแกนโช้คมาข้างละตัวอีก มันก็เลยยากไปใหญ่เลย ไม่ใช่อะไรดัดมากๆน็อตจะขาดเอาน็อตมันยืด เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปครับ ดัดยาวเหมือนกันครับ แนวแกนโช้คแผงคอขาดต้นหน้า วัดดูแนวแกนโช้คแผงคอครับ ถ้ามันใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาออกมาเช็คกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นแท่นเช็คระนาบนะครับเดี๋ยวเร่งน็อตนิดนึง น็อตต้องเร่งตลอดเลยนะครับ น็อตตัวเดียวเนี่ย เช็คดูครับภาพรวมมันเป็นยังไง ไม่แน่ใจเช็คอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเรามา จัด ในส่วนของฉากครับ ต้องดัดทางนะครับตัวนี้ สำหรับฉาก มันหุบเข้าครับ แต่ให้มันทางออก ดัดแล้วก็วัดดูครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ด้านหน้า ฉากของโช้คถ้ามันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดัดในส่วนของฉากของแผงคอกันต่อครับ ก็เอาแท่นดัด ฉากแกนแผงคอขึ้นมาแล้วก็ ดัดได้เลยครับ ต้องจำไว้ด้วยนะครับว่ามัน มันมากมันน้อยยังไง ถ้ามันมากเรากดเยอะหน่อย ถ้ามันน้อยก็อย่าไปกดเยอะนะครับ ขี้เกียจตามแก้ ดัดไปวัดไปครับ ให้เครื่องมือบอกเราว่าเราจะต้องดัดไปไหน อาจจะ ต้องหลายรอบหน่อยนะครับ บางทีงานมันเป็นเยอะเนาะ มันก็ต้อง หลายรอบนิดนึงครับ อ้าวถ้าได้แล้วทีนี้ก็มารีเช็คในส่วนที่เหลือกันนะครับ ฉาก เวอร์เนีย ด้านหน้าโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ